ว้าโอ้โอ้โอ้ว้าโอ้โอ้โอ้ว้าโอ้โอ้โอ้ ว้าโอ้โอ้
สวัสดีค่ะ เอาพี่แก้ว พี่แก้วมาไลฟ์อะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ my god ประเทศไทย โอ้โหทำไมหนูดัดฟันน่ารักมากเลยมามีชอบนะมั่นใจมั่นใจ โอเคค่ะมามีหนูจะมั่นใจนะ แต่ว่ามีเรื่องอะไรจะบอกกับทุกคนด้วย คือว่าเกี่ยวกับเรื่องดัดฟันเนี่ยแหละคือ แบบว่าคือหนูอ่ะก็อยากดัดฟันให้มันเข้าไปใช่ไหม แต่ว่าไข่หวานอะ ใจกากอะทุกคนคือไม่กล้าถอนฟัน <laughs> คือเหมือนแบบเดือนหน้ามันจะต้องถอนฟันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูใจกากเองหนูไม่อยากถอนฟันแล้วหนูก็เลยกะว่าจะดัดให้มันเข้าไปเหมือนเดิมตอนแรกที่แบบดัดเสร็จครั้งแรกอะเพราะว่าตอนแรกหนูไม่ได้ใส่หลีไงมันก็เลยแบบว่ายืดออกมาแต่หนูก็จะดัดแล้วก็เอาเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ถอนแล้วเพราะว่าใจกากมากๆหนูก็เลยแบบว่าโอเคเราจะดัดให้เข้าไปหรือไม่ก็อาจจะต้องเอาออกเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่หนูต้องขอโทษในความใจกากของตัวเอง <laughs> นั่นแหละทุกคนแต่ว่าก็น่าจะดัดฟันไปอีกสักพักหนึ่ง อืมไม่คือแบบว่าคือแค่รู้สึกว่าถ้าเราคือปกติอะทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าหนูเป็นคนที่แบบเวลายิ้มอะมันเห็นทุกซี่เลยอะฟันอะอืมนั่นแหละแล้วแบบ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราไปถอนฟันมาใช่ไหม นั่นแหละแล้วพอยิ้มอะมันก็จะเขินนะทุกคนก็จะแบบแล้วหนูก็อาจจะไม่กล้ายิ้มให้ทุกคนดูอีกเพราะว่าฟันมันหลอมันหายไปอะ ค่ะมันสวยแน่นอน เราจะไม่ เราจะรับคำชมไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเราต้องรับแต่พลังบวกเข้ามาในตัวเองแล้วเราก็จะได้ให้พลังบวกกับทุกคนได้ เราจะไม่แบบบ้าไม่จริงหรอกแต่ในใจก็แบบสวย แต่หนูหนูยอมค่ะหนูยอมรับค่ะว่าหนูสวย ทุกคนชมได้อีกนะคะ เพราะว่าชอบค่ะชอบคน spoil ค่ะ ได้ไปคอนเสิร์ตของ บี เอ็น เค บ้างไหมก่อนมาเป็น ซี จี เอ็ม ไม่เคยเลย เพิ่งไปเจอแบบพี่ๆแสดงสดครั้งแรกตอนที่เป็น ซี จี เอ็ม แล้ว เพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดตัวแค่นี้ ถ้าไปงานใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหนไปทำอะไรบ้าง ก็เลยไม่กล้าไปเพราะว่ากลัว เพราะว่าตัวแค่นี้ไง ไปยืนก็จะมองไม่เห็น อยู่ข้างบนก็ไปไม่ทัน ใช่ใช่ แต่แบบพอมาเป็น ซี จี เอ็ม ปุ๊บ ไปเลยจ้ะ สกูทัวร์พิษณุโลก ใครไป พี่แก้วไป ไปไหน ไปโรงเรียนไข่หวานนี่ ทุกคนคือแบบทุกอย่างคือแบบ ทำตาปิดๆ อินหนึกไม่ดู กินไหม ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นแน่นอน ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาจริงๆใช่ไหมทุกคน ทุกคนเอาทริคนี้ไปใช้ได้นะคะ ก็คือ อืม คุยกับมันว่า ก็ถ้าจะอยู่บนเตียงด้วยกันใช่ไหม ก็อยู่ได้ แต่ว่าห้ามมากัดกัน แล้วก็แบบว่าแยกกันอยู่คนละครึ่งเตียงก็ได้ แบบว่าเราจะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราต้องคุยกับมด หนูคุยบ่อยที่บ้านอะ แต่ว่าที่บ้านไม่ได้คุยกับมดอะ คุย คุย คุยกับจิ้งจกอะ แบบว่าบอกจิ้งจกว่าถ้าจะอยู่ในห้องก็เงียบๆ ไม่ต้องส่งเสียงอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าส่งเสียงอีกทีจะให้พ่อจับออกไปข้างนอก แล้วมันก็ไม่ร้องอีกเลย พูดต่อพูดต่อ ตอนเด็กๆใช่ไหม แบบว่ามันอยู่ดีๆมันก็มีแมลงเข้ามาในห้องนอนอะทุกคน แล้วเสร็จปุ๊บอะ หนูก็เลยแบบเปิดประตูห้อง คือมันบินแบบมันตัวใหญ่มากเลยอะ แล้วเสร็จปุ๊บอะ ก็มันก็แบบว่าบินอยู่ในห้องไม่ไปไหนสักที หนูก็คุยกับมัน แล้วหนูก็แผ่เมตตาให้มัน แล้วมันก็ไปเลย แบบว่ามันก็เปิดประตูไว้ แล้วมันก็บินออกไปข้างนอกห้องเลยอะ แต่แบบพอมันบินออกไปนอกห้องกำลังจะปิดประตูเหมือนแบบก็แวะคุยกับน้องนิดนึง แล้วเสร็จปุ๊บมันก็บินเข้ามาเพิ่มอีกสองตัวเลยอะ หนูก็งงว่ามันแบบว่าหนูพูดไม่รู้เรื่องหรอ มันก็แบบไปเอาเพื่อนมันหรือไม่ก็ลูกมันนะเอาเข้ามาในห้องอีก
โอ้ยพี่มามิงทุลังมากพี่มามิงอะไรเนี่ยมาเปิดดูได้ได้เธอจะเปิดใช่ไหมเธอจะเปิดศึกกับฉันใช่ไหมมานิชาอย่างดิลกวงเจอแน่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 
เปิดดูได้ได้เธอจะเปิด ทูรังอะไรไข่หวาน
ทำไมพี่มามิง
มานิตาจันฉาย
เออทำไมมานิมานิชาทำไมมีอะไรฮะ
ว่าไง
ว่าไงมานิชาไม่มีอะไรหรอก
มามีหน่อย
ขำมันแหละไม่ต้องมาขำเลยคิดว่าเธอดูได้คนเดียวเหรอ
มามีทำไมไข่หวาน
เออ
เออทำไมมามานิ เอ ชา อเออทำไม
เออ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 
ว่าไงมานิชา เออ
คือไม่มีขำอะไรอ่ะ
อะไร
เออ
ใช่ฉันก็ดูอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วฉันพูดแล้วเธอไม่ตอบ
อ่ะแล้วฉันจะตอบเธอได้ไง
เออเออเออ
หืม พี่มิงว่าเราสองคนแบบแปลกไหมฮะพี่มิงว่าพวกเราแปลกไหม ถามก็ไม่ตอบยิงวะ ฮะ
เธอไม่ตอบฉันเลย
ฉันก็ตอบเธออยู่เนี่ยเธอแหละไม่ตอบฉัน
ไม่รู้สิก็แบบพี่ก็ไม่ไม่แปลกเท่าไหร่นะธรรมดาเปล่า ไม่ไข่หวาน
อะไร
ไข่หวานช้ากว่าพี่อ่ะพี่อยู่อนาคตแล้วไข่หวานยังอยู่อดีตเลย
อ้าวหนูอะอยู่อนาคตพี่นั่นแหละอยู่อดีตพี่อะช้า
เธอนั่นแหละไม่ตอบ
เธอนั่นแหละไม่ตอบเธอตอบช้า
หยุดเดี๋ยวนี้ฉันไม่คุยกับเธอแล้ว
พี่มิงนั่นแหละหยุดดีปิดก่อนดีใครปิดก่อนแพ้
เธอนั่นแหละไม่ตอบ
โอ้ยเลิกกวนเถอะไม่งั้นนะคะหวานจะฟ้องแฟนคลับเรื่องคุกกี้พี่มามิง
เธอใส่ฮูดอะไรอ่ะเป็นหมวกรูปอะไรเนี่ย ดูสิ
จะหยุดไหมไม่งั้นจะฟ้องแฟนคลับเรื่องคุกกี้นะ
ไม่ ใครปิดก่อนแพ้ก็แพ้เด็ก ทำไม คุกกี้พี่มันทำไม
ทุกคนคือแบบว่า
คุกกี้ปกติไม่มีอะไร
คุกกี้พี่มามิงอะนะคือคือแบบพี่มามิงอะกว่าจะเอามาให้ไข่หวานใช่ไหมก็คือประมาณเกือบสิบวันได้อะคือแบบแข็งมากแบบถ่าย
พี่ก็แค่ กี้อะไรไม่มี
story ส่งไปพี่มามิงคือคอโตดังปอกปอกปอกคือปลาหัวหมาแตกอะ พี่มิงก็บอกว่ากินได้อย่างงี้
เออ คุกกี้พี่ ทุกคน ทุกคน คือแบบว่าคุกกี้พี่มามีอะคือแบบว่าพี่มามีมันไข่หวานแต่ก็เลยเลยไข่หวานได้โอเค
โอ้ยลูกสาววัยต่อต้านก็แบบนี้แหละนะคะทุกคน
เออ
ต้องทำใจนะคะ เนี่ยแล้วก็ขำตัวเอง
ฟังไม่รู้เรื่องหรอ ปิดก่อนแพ้
ปวดหัว
อะไรนะ
พี่มีงานค่ะหวานจะโทรไปหาพี่มามิงตอนนี้ได้ไหมจะโทรไปเคลียร์
ไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้ไลน์เป็นเสียไลน์เป็นนี้ไม่มี
วายวายไม่มีไลน์ใน iPad วาย
มาคำตอบมือถือเลย
วายไม่มีไลน์ใน iPad ปิดไปเลย
บ๊ายบายแพ้ไม่เป็นไร
บายบาย บายบายไม่คุยอย่างนี้แล้ว
แพ้
ปวดหัว ทุกคนคะพี่มามิงแกล้งไข่หวานค่ะ